มัน พี่เสือเมื่อเช้าเราดูแปลงนี้ป่ะที่ว่าปลูกผักหรือปลูกเห็ดอ่ะเนี่ย
นี่มันก็มีเขียวๆนิดหน่อย
คือ
แปลงนี้เหมือนกันปลูกผักหรือปลูกเห็ดครับ
เห็ดขึ้นเหรอ
เห็ดขึ้นเต็มเลย
ใช่
ไม่ต้องให้คะแนนพิเศษนะเนี่ย
อ้าว
เห็ดอะไรนะ
ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรนะ
ทูอินวันใช่ไหมคะคุณวอลลี่อ๋อ
ตอนแรกว่าจะเอาเด็ดไปให้กรรมการชิมอยู่บอกให้กรรมการชิมก่อนแล้วเราค่อยชิมตาม
อ๋อว่าเป็นเห็ด
นี่มันผักชีลาว
โอ้ผักได้เห็ดเพิ่มนี่แสดงว่ากรรมการบอกว่าจะให้คะแนน
เป็นเห็ดที่ปลอดภัยหรือไม่ใช่ไหมเห็ดเบื่อหรือเปล่า
อ๋อ
เพิ่มนะคะ
เห็ดไอ้นั่นเห็ดเขาเรียก
เห็ดอะไรฮะ เห็ดฟางเห
พวกนี้
เห็ดฟางไหมคะ
รอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เห็ดเบื่อหรือเปล่า
ไม่ใช่
ต้องให้กรรมการชิมเหรอฮะ
พวกนี้น่าจะเป็นเห็ดที่มากับหญ้าน่ะ
อืม
เห็ดหญ้าน่ะ
อ๋อ
เกิดเยอะนะ
ใช่แต่มันเป็นเห็ด ที่กินไม่ได้
โอ้ยวันนี้อากาศดีจังเลยเนาะ
เออวันนี้เหมาะกับลง
ดีมาก
สิบแปดองศาเมื่อเช้าสิบแปด
ผักเลย
อืมใช่อากาศ
องศา
อืมอากาศดี
ดี
โอ้ยผมได้ทำใหม่หมดเลยครับ เริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ
เอา
อืม
ทัน
พี่ตูมตามถ้าถ้าจะทำใหม่น่ะพรวนดินไว้แล้วตากแดดไว้
ดีนะ ดีนะที่เป็นผักชีลาว
อืม
แต่ตุ่มตามก็ตากแดดไว้ตั้งหลายวันนะ
อ่ะ ถ้าเป็นมะละกอนี่นะโอ้โหไม่ไม่ต้องไปไกลฮะ
ตากแดดแต่ว่าช่วงที่เขาปลูกเขารดน้ำแล้วเขานั่นเลยไง
อืม
มันต้องให้ดินชุ่มชื้นก่อนข้างล่างใช่
ใช่เขาไม่ตากแดด ของเรายังพรวนดินตากแดดกันสองวันสามวัน
โอ้ตั้งกี่วันน่ะกว่าจะทำกว่าจะปลูกอ่ะ
อืม
หมดยึดหมดแล้ว
เหมือนนูนานี่กว่าจะเพาะได้กี่วันนะเขาทำแปลง
อืม โอ้ยนี่เป็นอาทิตย์ครับ
อืม
ค่อยค่อยดูแมงกะบี้ก็แล้วกัน
เขาขุดเขาขุดอยู่ไม่รู้กี่รอบนั่นน่ะ
ใช่ใช่
ครับ
ที่หนูนา
ขุดจนลึกเลยอ่ะ
ทั้งดีทั้งแตกทั้งเอาหญ้าออก
เออทั้งโอ้โหย
จนดินร่วนเป็นเม็ดทรายอ่ะของพี่หนูนานะ
นี่เออ
ถ้าถ้าขุดอย่างนี้ถ้าปลูกพวกคะน้าพวกกวางตุ้งนี่โอ้โหต้นนี่จะใหญ่มาก
โอ้ยโตโตแล้วครับแซงแซงคนอื่นหมดเลยเพราะว่า
ใช่
อันนี้
เรื่องดินเขาพรวนละเอียด
เขาได้เขาได้โหระพามันหนามันขึ้นเนี่ยขึ้นช้าไง
ขึ้นช้าแต่แปลงสวย
อืม
ใช่
<laughs> เลยต้องทน
แต่เดี๋ยวพอขึ้นก็สวยอ่ะเพราะเขาเตรียม
ใช่
นี่มันเพิ่งไม่กี่วัน
เขาเตรียมแปลงดีมากอ่ะ
อืม
ยังไม่ต้องเจ็ดวัน เนาะ ของนู่นของแมงทับพลูนี่เกิดทุกหัวเลย กับในโพธิ
หอมขึ้นง่าย หอมขึ้นง่ายหอม
ใน
อืมหอมปลูกง่ายเนาะ
เพราะในโพธินี่ปลูกหลังแมงทับพลู
กระเทียมแทงแตกแตกยอดออกมาแล้วเนาะหอมกระเทียม
ใน ในโพธิเปิดเปิดหลังแมงทับพลูก็เริ่มแตกแล้ว
เนาะ ไปดูกระเทียมกันนะคะปะเอฟ
แตก
ซี มา
แตกทำเป็นคูที่จะสวยเลยนะ แมงทับพลูอ่ะ
คนอื่นขึ้นหมดแล้วนะครับโดยเฉพาะแปลงแม่เฟื่องลุงหว่าง
เหลือแต่ขอบ อย่างเดียว แต่ว่าสวยมากเลยเกิดทุกหัว
แล้วก็แปลงลุงแดงลุงปลาร้อยนะครับขึ้นหมดเลย
แต่หอมพูดถึงน่ะมันมันสวยก็จริงนะแต่พอ
แล้วเมล็ดแมงลักเนี่ยเป็น
บุ้งก็เริ่ม
เราไป
เมล็ด
เกิด
ดูตอนที่ใบยาวๆมันจะออก
ที่ปลูกยากที่สุดแล้วนะครับ ทุกคนครับ
เหลืองนะ
อืม
เพราะว่าอะไรรู้
ต้องดึง
ใช่
ไหมฮะ
ดึงขึ้นมาหมดเลยใช่ไหมคะ
หนึ่งมดนะฮะต้องระวัง
เวลาจะกินเนี่ยตัด
ตัด
มด
ไม่ได้เลยใช่ไหมตัดได้ใช่ไหมคะ
ตัดเขาน่าจะตัดป่ะ
สองนะครับ
ไม่
ตัดแหละ
น่าจะเด็ดใบมั้ง
เด็ดเลย
เออเด็ดใบเอาอ่ะแล้วให้มันแตกใหม่
ที่บ้านเวลาเก็บกินก็เด็ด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 ใบ
เด็ดใบ
เออให้มันแตก
เพราะว่ามันไม่ใช่หอมที่เราเพาะจากเมล็ดไงมันเป็น
ต้นหอมเด็ดใบ
อืม
หอมที่เอ่อ
หอมจากหัว
จากหัว
หัวแดงๆมาปลุกมาปักลงอ๋อ
อืม
อืมใช่ค่ะ
ของแมงทับพลูนะถือว่าสวยมากนะฮะ
ก็ตีคูที่สวยนะโอ้โหแปลงนี้
ขึ้นทุกหัว
work เลย
เนาะ
ขึ้นทุกหัวเลยนะฮะต้นหอมนะฮะ
มีความชำนาญในการปลูก
นี่ตอนแรกเรายังห่วงอยู่เลยนะเพราะว่าเอาหัวเอาหัวหอมไปแช่น้ำ นี่มันต้องเน่าแน่เลย
ดีนะคืนเดียวเองอ่ะ
เออ
เหมือนกระเทียมเหมือนกันเนาะน้องนายบอกว่าเอาไปแช่น้ำ
เออ
ก็ก็ขึ้นเนาะ
เออ
มันยังไม่เน่า
ขึ้นอยู่เหรอ
มันยังไม่ทันเน่าขึ้นค่ะเนี่ยเมื่อเช้ามาดูเห็นมันยอดเขียว
ขึ้นนะขึ้นนะพี่พอลลี่ ขึ้น
ต้นทำผักบุ้งขึ้นเยอะเลย
แต่ว่าเขาไม่เอาฟางออก
น้องทำไมไม่เอาออกอ่ะ
มันมันกดแล้วเนี่ย มันเริ่มแทงไม่
เอฟ ซี บอกแล้วให้เอาออก
อ๋อให้เอาฟางออก
เนี่ย
อ่า เอฟ ซี บอกแล้วว่าผักบุ้งต้องเอาฟางออกได้แล้ว
ใช่เพราะมันขึ้นแล้ว
เพราะว่า
ใช่
มันงอกเยอะมากแล้ว
นนของแอดไนก็ขึ้นแล้วนะคะแทงยอดออกมาแล้ว
ตอนนี้มันโดนฟางกดไว้อยู่
สวยของในโพธิก็สวยรอ
นี่คือต้นผัก
ใช่
ให้มันแตกเขียวก่อน
บุ้งของอ่าต้นฮักนะฮะหมายเลขสิบสี่เป็นแปลง
แทงยอดออกมาแล้วนะคะ
นี่ผักบุ้งต้องเอาไอ้นี่ออกแล้วนั่นนี่
ผักบุ้ง
หนามาก
เอฟ ซี บอกแล้วให้เอาฟางออกได้แล้วนะฮะตอนนี้ฟางมันกดผักบุ้งอยู่มันมัน
อืม ใช่
มันชอนขึ้นมาไม่ได้นะฮะ
แล้วแล้วทีนี้ใบมันจะเหลือง
ใช่ เออเหลืองจริงๆพี่พอลลี่มันเหลือง
อ๋อถ้าไม่เอาออกมันปกคลุมไว้ใช่ไหมอ๋อ
อืม นี่นะคะเนาะ
ผักบุ้งเป็นแปลงแรกนะที่ผักบุ้งเกิด
ก็แต่ละคน
เป็นแปลงแรก
อืมผักบุ้งก็เกิดแล้วก็ได้ผักก่อนค่ะ
ส่วนของพี่กวาง
โอ้ยนะฮะ
เอ้ย
แปลงนั้นปล่อยไปก่อนครับตามมีตาม
หมายเลขสิบสามกวางตุ้งของพี่เจนจิราแล้วก็ถือว่าสวยมากนะครับแน่นมากเลยนะ
หัว นะฮะท้ายหายแหว่งเลยมันไม่เกิดไม่เป็นไร
เยอะมากนะเยอะมาก
นี่นะคะ อันนี้ก็กวางตุ้งของพี่แดงเออของพี่เจนจิรานะคะ นี่ก็
โอ้โหเนี่ยเยอะ
เขียวนะคะหนา
เยอะจนแบบว่าจะแบ่งยังไง
เยอะ เยอะมาก เป็นพันต้น เป็นพันต้น
ขึ้นไปที่สามที่สี่ก็แบ่งได้
อืม
เออขึ้นขึ้นขึ้น
แต่เยอะอะ
เต็มแปลงเลยเนาะ
มันหนาแน่นไป
แน่นมากนะฮะ
ดก
คือคือจริง
ดกมาก
น่าจะปลูกไปถึงนู่นนะฮะ
ผมว่าครึ่งแบ่งออกไป
น่าจะปลูกยาวไปถึงร้านป้าซอได้เลยนะฮะ
อ่าแค่นี้พอแล้วแบ่ง
กวางตุ้งเนี่ยนะครับ
อันนี้จะไม่แบบ
อืม
สามสี่สี่ห้าช้อนโต๊ะเลยเหรอ
เพราะว่ามันมันมันเป็นพืชที่ว่าเขากินต้นโตเนาะเขากินต้นโตนิดนึง
ของผมยังใช้แค่สองสองช้อนโต๊ะยังขนาดนั้นแล้วอ่ะสองช้อนโต๊ะ
มันไม่เหมือนผักกาดน้อยไม่เหมือนผักชีพวกเนี้ยเขาจะกินแบบต้นเล็ก
อืม นี่ผักกวางตุ้งไปเลยกับผมเลย
ใช่ แต่สวยสวยสวยทุกแปลงเลย
โอ้ยดูแลกันดีมากอะแต่ละแปลง
ของโกโก้ไลท์เนี่ยถ้า โกโก้ไลท์นี่แบ่งมานี่เผลอกินขาดนะ เพราะว่าเขาปลูกน้อยแล้วเขาแบ่งง่าย
อืม คะน้าใช่
พอแบ่งน้อยปุ๊บมันมันไม่แย่งอาหารแล้วมันไม่แออัด
ใช่
มันจะโตเร็ว
คะน้าแมลงเยอะนะ
แต่
ต้องระวัง
ใช่หนอนเยอะ
เหรอ
อ๋อเหรอ
หนอน
หนอนเยอะ
เออ
หนอนเยอะ คะน้าเนี่ยมันชอบมาก
มีมีผักกาดมีอ่าคะน้า
อืม ผักกาดขาว
โอ้ผักกาดหนอนเขาไปหลบ
ใช่พวกนี้หนอน
ชอบ
ตามก้าน
เยอะ
ใช่
ด้วยเนาะเวลาเราซื้อมากินน่ะ
กวางตุ้งน่ะ แมงยังไม่เท่าคะน้าเลยนะ
เหรอ
คะน้าเนี่ยอันดับหนึ่งเลยเคยปลูกแล้วแบบโอ้โห
คะน้านี่ดูแลยาก
สุดยอดจริง
อ
ไม่งั้นืเขาจะไม่ใช้สารเคมีเยอะหรอกคะน้าน่ะ
ม
ผักกาดเหมือนกันดูข้างนอกสวย
ๆใช่เขาบอกว่าคะน้าเป็นผักที่เราซื้อตามตลาดเนี่ยเคมีเยอะมาก
เคมีเวลา
อืมถึงว่า
เวลาเรา
พอเราไปกินนะผักกาดนะหนอนเกือบทุกใบเลยเนาะแบบโอ้
ใช่ใช่
มีญาติคนหนึ่งนะเขาซื้อคะน้ามาจากตลาดเขาเอาสกอตไบรท์นั่งขัดทุกใบเลยนะ
โอ้โห
โอ้เยอะขนาด
เพราะเขาบอกว่ามันเป็นผักที่แมลงเยอะที่สุด
อ๋อ
สารเคมีเยอะที่สุดเพราะแมลงมันชอบกิน
คือถ้าถ้าวิธี
อืม
เขานั่งขัดทีละใบทีละใบเลย
หนึ่งก็
ไม่งั้นเจอหนอนเนาะ
ใช้ด่างทับทิมใช้ด่างทับทิม
เพื่อล้างล้าง
อืม
แช่
เคมีออก
ใช่
อ๋อล้าง
ครับ
เออ
สารเคมีด้วย
อืม
อย่างทับทิมมาแช่
ใช่ครับ
ใช่
แต่
หรือ
กัดเลย
แต่เราปลูกนี่เราปลอดสารพิษเลยเนาะเนี่ยสบายเลยเนี่ย
ถ้าเราไม่มี ใช่ค่ะหรือถ้าเราไม่มีนะคะ เราก็ซื้อคะน้ามา เราก็เอาน้ำส้มสายชู
น้ำยา
อืม
อ๋อ
ไม่ใช่น้ำยาค่ะน้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายช
น้ำส้มสายูชู
ละลายนิดหนึ่งเจือ
เทียมที่มันมีกรด
ละลายเจือจาง
จาง
แช่
ในน้ำเปล่าแล้วก็แช่
ใช่แล้วก็แช่แช่คะน้า
อืม
แช่คะน้าแล้วก็
นะครับผักบุ้งยังไม่
ล้างออกให้สะอาดค่ะ
ยังไม่ขึ้นเลยผักบุ้ง
ใช่
เขาปลูกขายเขาจะอย่างว่าเนาะเขาต้องลด
ตูมตามเอ้ย
คือ
อย่างนั้นเพื่อ
ตูมตาม
คือถ้าเขาปลูกขาย
บุ้งยังไม่
นี่
เชิงธุรกิจเขาก็ต้อง
ขึ้นแปลงที่สิบ
ของ
ทำ
ต้องทำอ๋อ
แม่บ้านบ่าวหอมก็เกิดแล้วคะน้า
แมงทับพลูโอ้ต้นหอมแมงทับพลูขึ้นแล้วนะครับ
สวยของของแมงทับพลูยอมรับว่าสวยมากนะฮะ เพียงแต่ว่าแปลงอาจจะไม่สวยเนาะไม่มีไม่มีคันแปลงนะครับ ไม่มีร่องนะฮะไม่มีร่องตรงกลางแบบนี้นะฮะ
บ้างแล้ว
อาจจะโดนหักคะแนนในจุดนี้นะครับผมนะครับ
แปลงไทยแปลงมันนะคะ
เพื่อรดน้ำยังไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่มี รดน้ำยังไม่ได้เลย
แต่ผมจะทำใหม่ให้หมดแล้วทำแปลงให้สวยกว่านี้
ส่วนแปลงที่
นี่ไงเอาคาดวิ่ง
เป็นที่เรื่องลือระบือไกลแล้วก็เป็นตัวเกรงตอนนี้นะฮะก็
เพราะว่าถ้าไม่งั้นเขาจะไม่ให้มีการแข่งขันหรอกถ้ามีการช่วย
มีรางวัล
คือแปลง
กัน
ด้วย
หมายเลขหก
ใช่
เนาะ
ของพี่เฟื่องเนาะนะฮะ
มันมีรางวัล
เอาข้าวหน่อยเลย
กติกา
ใช่กฎกติกานะคะเนาะอ่าพวกเราไม่ได้แรงน้ำใจนะคะแต่พวกเรา
ไหมไม่ต้องสับ
มันก็จะพรวน
ถือ
ผิดกฎ
ดิน
ปฏิบัติกฎตามกฎ
ทันที
พลิกหน้าดินขึ้นมาในตัว
นะคะกฎกติกาใช่ไหม
แล้วก็ตากแดดไว้ก่อน
ตามกฎกติกา
ตูมตามอ่ะต้องพลิกหน้าดินนั่นแหละตามที่แอดชัยบอกนั่นแหละ
พอ พอพอเราพรวนดินเสร็จปุ๊บเราตากแดดปลวกกับมดมันก็จะย้ายมาแปลงที่มันที่มีสารอาหารเยอะ
อืม
แปลงข้าง
ๆอ่า ถ้าเราไม่ตีปุ๊บตากแดดไว้เลยให้มัน แดดมันลงลงไปเลยนะให้มันย้ายฝั่ง
มดมดมดมันก็ขึ้นใช่
เนี่ย
แปลงหก
ไหมครับแม่
ใช่มันก็จะย้ายฝั่งแปลงนี้บัดนี้
แล้วมันจะไปถึงแปลงเจ็ดไหมคะ
นะโอ้ไม่ถึงครับไอ้นั้นมัน
ใช่อ๋อแค่แปลงหกใช่ไหมคะ
ใช่มันไม่สมบูรณ์มันไม่ขึ้นครับ
ไม่เป็นไรมี
โอ้
นะ
มาเลยแอดมีวิธีกำจัด
แป้ง
ทั้งมดทั้งปวกครับยายบอกย้ายฝั่งเถอะครับ
แป้งรับนะคะเตรียมแป้งรับนะคะเดี๋ยวมดมา
แอดมีวิธีกำ
ส่วนของสาวปานนะก็สวยมากๆเลยนะแต่ปัญหาของสาวปานคือ
สิบสี่ผักบุ้ง
นะฮะ มันลามออกมาตรงทางเดินนะทุกคนนี่นะครับ
ผักบุ้งของต้นฮักโอ้โหผักบุ้งของต้นฮักขึ้นแล้วนะครับ
อันนี้คือแปลงพี่เสือหมายเลขสิบเจ็ดของสาวปานหมายเลขสิบหกนะฮะ
บุ้งของต้นฮักขึ้นแล้ว
แต่ความที่เขาไม่ได้ทำร่องแบบของพี่เสือใช่ไหมครับ นะฮะผักมันก็เลยลามลงมาตรงทางเดินนะฮะนี่นะฮะเดินไม่ได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นการรุกล้ำพื้นที่สาธารณะนะฮะ
ห้านะครับ
พี่เสือได้แจ้งกรรมการไปแล้วว่าขอให้หักคะแนนในจุดจุดนี้นะครับผมนะฮะ
โอ้ขึ้นบ้างแล้วเนาะ
อ่าดูทุกคนดูนะดูดูดูนี่นะครับ มันรุกล้ำออกมาแบบนี้เลยนะครับ
แต่ยังไม่เป็น
ส่วนของพี่เสือก็ตอนนี้เพิ่งเพาะได้สองคืนนะครับผมยังไม่งอกนะฮะ แปลงของพี่เสือนั้นปลูกกะเพรานะคู่กับกัปตันยังไม่งอกนะครับผมเมื่อเช้าแหกดูแล้วนะครับ
หกนะครับกวางตุ้งสาวปานออกแล้วนะนี่
เมื่อเช้าแหวกดูแล้วนะยังไม่งอกนะผมนะ
แปลงที่สิบหกนี่ขึ้นสวยเลย
กะเพราเม็ดน้อยๆของพี่เสือเมื่อไหร่จะขึ้นเนาะรีบขึ้นมาเด้อ
แปลงที่เสือปลูกอะไร
กะเพราครับผม
กะเพราโอ้โหกะเพรากับ
ยังไม่งอกยังไม่งอก
กะเพรากับโหระพานี่ขึ้นช้ามากเลย
ขึ้นช้าทั้งคู่เลยนะครับ ของพี่ต่อได้โหระพาเนาะ
อืม อ่าโหระพา
พี่เสือได้กะเพรานะฮะก็ขึ้นยากทั้งคู่นั่นเองนะผมนะฮะ
ยากนะครับ
เอาใจลุ้นนะฮะเอาใจช่วยให้ทุกแปลงนะครับ
ก็ เป็นกำลัง
ชนะใจกรรมการเนาะนะฮะได้รางวัลนะฮะทั้งไม่ว่าจะเป็นที่หนึ่งที่สองนะฮะรางวัลปลอบใจอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่อย่างน้อยเราจะได้ผักดีๆผักปลอดสารพิษมารับประทานกันอย่างแน่นอนนะครับผม นะขอบคุณครับหมั่นไส้เหลือเกินแปลงนี้หมั่นไส้หมั่นไส้หมั่นไส้ แมงทับพลูเนี่ย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ
จะสวยเกินไปไหน